สวัสดีครับ ผมการแต่ช่องการ Ultra Anime คลิปนี้ก็จะเป็นการจดทะเบียนรายชื่อ อุลตร้าแมนคนใหม่ ที่คิดว่าน่าจะปรากฏตัวในเร็วๆนี้นะครับ ก็ขอบคุณข้อมูลเครดิตข้อมูลจากเพจอุลตร้าซีโร่ไฟด้วยนะครับ โดยชื่อที่จดทะเบียนในคราวนี้ก็คืออุลตร้าแมน เรกูรัส หรือว่า เรกรอส น่าจะอ่านได้แบบนี้นะครับ ไม่รู้เหมือนกันว่าจะเป็นอุลตร้าแมนคนใหม่แบบไหน หรือจะมาในช่วงไหนก็ จะขอมโนจากข้อมูลที่มีณตอนนี้เลยก็แล้วกัน โดยข้อมูลก็มีว่าชื่ออุลตร้าแมน เรกูรัสเนี่ย ก็ ว่ากันว่าเป็นการเล่นคำ มาจากคำว่า เรกูรัส ดาวเรกูรัสซึ่งเป็นดาว ยักษ์ที่สว่างที่สุดในกลุ่มดาว ราศีสิงห์แล้วนะครับ แล้วจะโผล่ในซีรีส์ไหน ตอนนี้ที่คาดเดากันก็น่าจะมี ในซีรีส์อุลตร้าแมนทริกเกอร์ หรือว่า ultra Galaxy Fight ภาค 3 หรือว่าจะเป็นลูกของ เลโอ ที่เป็นอุลตร้าแมนคนใหม่ และจะมีซีรีส์ไหนในปีหน้ามันก็ดูจะเร็วเกินไปสักหน่อย ดังนั้นมันก็เลย เหลือแค่ อุลตร้าแมนคนใหม่ที่จะโผล่มาใน ซีรีส์อุลตร้าแมนทริกเกอร์หรือว่า จะโผล่มาใน ultra galaxy fight ภาค 3 อาจจะเป็นเงาปริศนาที่ โผล่มาในตอนสุดท้ายของภาค 2 ก็ได้นะครับ อันนี้ก็คาดเดาว่าอย่างนั้น ซึ่งส่วนตัวผมก็คาดเดาว่าน่าจะโผล่มาใน Galaxy Fight ภาค 3 มากกว่า เพราะว่า ซีรีส์ทริกเกอร์ตัวละคร เยอะพอแล้วล่ะครับ ทั้งตัวทริกเกอร์เอง มนุษย์ยักษ์แห่งความมืดทั้งสามหรือว่า อีกนิดแล้วก็ยังมี อุลตร้าแมนเซตที่จะ มาโผล่ในทริกเกอร์อีก การที่จะมีอุลตร้าแมนคนใหม่โผล่มาอีกมันก็จะเยอะเกินไปสักหน่อย น่าจะไปโผล่ใน Galaxy Fight 3 มากกว่า ซึ่งก็ต้องรอดูกันว่าจะเป็น ตัวจริงของ คนที่โผล่มาตอนสุดท้ายนั่นหรือเปล่าหรือว่าจะเป็นอุลตร้าแมนคนใหม่ ไปเลยแล้ว มีความเกี่ยวข้องกับ เลโอยังไง หรือกลุ่มดาว L77 ยังไงบ้างหรือเปล่าก็ต้องรอดูก็ต้องติดตามกันต่อไป ละนะครับ งั้นคลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับชัวส